ตัวแทนแห่งจันทราการ์ตูนที่จะมาสอนเด็กๆเรื่องความรักและความยุติธรรม <laughs> สอนเรื่องความรักนั่นเลยใช่สิรักหลายแบบเลยล่ะ รายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary วันนี้นะครับเราจะมาเบิกเนตรกันกับการ์ตูนใสๆในวัยเด็กของเรากันอีกแล้วซึ่งฟังจากหัวข้อกันแล้วเนี่ยหลายๆคนก็คงจะรู้กันแล้วนะครับว่ามันคือเรื่องอะไร เซเลอร์มูนสาวน้อยพิทักษ์โลกที่สาวๆหลายคนต่างมองว่าเธอเป็นไอดอลนะครับก็เพราะว่าเธอมีทั้งจิตใจงามแล้วก็อยากจะช่วยปกป้องโลกแต่มันก็มีอีกมุมหนึ่งฮะ ที่อาจจะต้องทำให้ผู้ใหญ่หลายๆคนเนี่ยต้องคิดใหม่เวลาที่จะเอาการ์ตูนเรื่องนี้มาเปิดให้ลูกเล็กเด็กแดงดูนะครับมันจะมีอะไรกันบ้างเราก็ไปฟังกันเลยดีกว่าครับ อ๋อแล้วก็จะบอกนิดนึงนะฮะถ้าใครอยากได้อรรถรสกับการ์ตูนเรื่องนี้แบบ dark dark จุใจจริงๆแล้วก็ต้องไปอ่านแบบหนังสือการ์ตูนนะเพราะมันจะมีเนื้อเรื่องครบครันแบบทั้งเลือดสาดแล้วก็อวจมะกันแบบไม่เกรงฟ้าเกรงดินกันเลยทีเดียวโอเคเรามาเริ่มกันเลยฮะ เรื่องแรกความรักเพศที่แฝงอยู่ในทุกที่ทุกแห่งในการ์ตูนเรื่องนี้ ทุกวันนี้นะครับเราจะเห็นได้ว่ามีการ์ตูนสายวายไม่ว่าจะชายวายหญิงวายออกมาให้เกลื่อนกลาดจนเป็นเรื่องธรรมดาใช่ไหมครับ แต่เชื่อกันหรือไม่ครับว่าถ้าหากเราย้อนกลับไปเมื่อประมาณไม่กี่ทศวรรษที่แล้วเนี่ยเรื่องนี้นะครับมันจะดูเหมือนเป็นเรื่องต้องห้ามที่หลายๆคนเนี่ยพยายามจะปฏิเสธฮะว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่มีอยู่จริง ทำให้คนวาดการ์ตูนในยุคนั้นนะครับเวลาเขาจะวาดออกมาเนี่ยมันก็ต้องวาดแบบหลบๆซ่อนๆก็ทำให้คนดูแบบเอ๊ะนี่มันจะใช่อย่างนั้นหรือเปล่าอย่างนี้หรือเปล่าซึ่งเซเลอร์มูนนะครับก็เป็นหนึ่งในการ์ตูนดังๆเรื่องแรกๆที่ได้ซ่อนโมเมนต์อะไรแบบนี้เอาไว้เยอะเสียทีเดียว และหนึ่งในเรื่องที่เราจะเห็นได้ชัดนะครับก็จะมาจากอัศวินเซเลอร์สองคนครับก็คือ Sailor uranus กับเซเลอร์เนปจูนเนี่ยที่แบบเด็กๆดูก็คงแบบเอ๊ะอีสองคนนี้มันยังไงกัน คือในการ์ตูนเขาบอกว่าเป็นเพื่อนแต่ว่ามันก็จะดูเป็นเพื่อนที่มันสนิทจริงจังกันหน่อยมั้งถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้มีฉากรักโรแมนติกแบบโจ๋งครึ่มสราบาหึมอะไรแบบนั้นให้เรามาฟันธงกันแท้ๆนะครับแต่ถ้าใครเป็นผู้ใหญ่ที่โตๆมาแล้วมาดูเนี่ยก็คงจะรู้ได้แหละว่าสองนางนี้คือคู่วายยูริที่รักกันนั่นแหละ ซึ่งสองเซเลอร์พวกนี้นะครับคนหนึ่งเนี่ยก็จะถูกวางมาดให้เป็นแบบคุณหญิงมาดผู้ดีกุลสตรีเล่นไวโอลินแต่งตัวกิ๊บเก๋เลยส่วนอีกคนก็วางมาดเป็นสาวเข้มที่มีนิสัยห้าวๆชอบซิ่งรถซึ่งบางทีก็เข้มเกินชายไปนะจนตอนแรกๆที่มันมาปรากฏตัวนะครับตัวละครหลายๆตัวก็ยังเข้าใจผิดเลยว่าคิดว่าไอ้ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวผู้ชายครับแล้วไอ้ฉากที่เด็ดสุดซึ่งฉากนี้รู้สึกจะไม่มีในแอนิเมะมันจะมีแค่ในหนังสือการ์ตูนนะมันจะมีฉากที่ยูเรนัสเนี่ยไปจูบกับผู้หญิงด้วยนะแล้วก็ไม่ใช่เซเลอร์เนปจูนนะแต่ไปจูบกับแม่นางแม่เอกของเราเนี่ยแหละก็คือเซเลอร์มูนกันเลยทีเดียวซึ่งไอ้ความงงงวยทางด้านเพศแบบนี้แหละครับก็เลยทำให้การ์ตูนเซเลอร์มูนในเวอร์ชันฝรั่งนะครับเขาได้ตัดปัญหาเรื่องนี้ออกไปเลยโดยการเปลี่ยนบทครับให้ยูเรนัสกับเนปจูนเนี่ยเป็นญาติกันดังนั้นนะครับการที่จะเห็นยูเรนัสเนปจูนมาแตะต้องตัวอะไรกันแบบแนบมิดชิดเชื้อเนี่ยมันก็จะได้ไม่ดูน่าเกลียดไงซึ่งเอาจริงๆทางกองบัญชาการไดโนเสาร์แห่งชาติของฝรั่งเนี่ยนะครับเขาก็แบบเซ็นเซอร์โหดไร้สาระยิ่งกว่าสารขันแลนด์อีกนะ ว่าแต่เขาจะเซ็นเซอร์โหดกันอะไรยังไงเนี่ยเดี๋ยวจะมีเล่าให้ฟังในคลิปนี้นะฮะแต่เอาเป็นว่าเรามาเบรกกันที่เรื่องเบาๆกันนิดนึงก็แล้วกันลูน่าไม่ใช่แมว นอกจากนางเอกสาวผมซาลาเปาแล้วนะครับ อีกหนึ่งตัวละครที่ดูเหมือนกับว่าจะเป็นตัวมัสคอตของเรื่องนี้เลยก็คือเจ้าแมวสีดำที่มีเสี้ยวพระจันทร์อยู่บนหัวฮะที่มีชื่อว่าลูน่าซึ่งมันก็จะมีคู่นะฮะเป็นแมวสีขาวมีพระจันทร์เหมือนกันชื่อว่าอาร์เทมิส แต่ถ้าว่าจริงๆแล้วนะครับเจ้าสัตว์หน้าขนเหล่านี้เนี่ยมันไม่ใช่แมวฮะแต่ว่าเป็นเอเลี่ยนที่มาจากต่างดาว ว่ากันว่าประชากรบนดาวนั้นทุกคนนะครับก็จะเป็นสัตว์ประหลาดที่มีหน้าตาคล้ายๆกับแมวครับซึ่งไอ้เจ้าสัตว์เหล่านี้เนี่ยมันก็จะสามารถแปลงร่างเป็นคนได้ด้วยเช่นกันโอเคแล้วก็มาต่อกันกับเรื่องความรักกันต่อ ความรักต้องห้าม อีกหนึ่งตัวการ์ตูนที่เป็นที่รักของใครหลายๆคนเลยนะครับก็คือเจ้าจิบิอุสะหรือว่าอุซางิน้อยลูกของเซเลอร์มูนที่ได้ถูกออกแบบมาให้แบบน่ารักล่อใจสายโลลิเสียเหลือเกิน เนื้อเรื่องหลักๆของเธอนะครับก็คือเธอเนี่ยถูกย้อนยุคกลับมาให้มาตามหาพ่อแม่เธอในอดีตให้กลับไปช่วยในอนาคตอะไรนี่แหละแต่ถ้าว่าเจ้าตัวละครนี้นะครับบางทีเนี่ยมันก็ดูแก่แดดเกินวัยแบบหน้าบ้องกระบาลเสียเหลือเกิน นั่นเองครับก็เลยทำให้ชีเนี่ยชอบไปทะเลาะกับอุซางิแม่ของตัวเองในอดีตแบบบ่อยๆ ซึ่งหนึ่งในสาเหตุที่เธอมักจะทะเลาะกันนะครับก็คือจิบิอุสะเนี่ยดันไปชอบกับแฟนของอุซางิซึ่งก็คือพ่อของเธอในอนาคตเองนั่นแหละ แล้วก็เช่นเคยครับด้วยความที่ว่ามันเป็นการ์ตูนเด็กไงเขาก็เลยต้องทำให้มันดูแบบสองแง่สองงามคือแบบชอบกันนะแต่ก็ให้ดูแลกันแบบเป็นพี่ชายที่ดูแลน้องสาวอะไรแบบเนี้ย แต่ถ้าว่ามันก็จะมีช่วงหนึ่งครับที่เจ้าอุซางิน้อยตัวกระเปียกนี้เนี่ยนางได้กลายเป็น Black Lady ซึ่งก็จะเป็นผู้ใหญ่ที่แบบอึมสะเทือนฟ้าเสร็จแล้วก็มีกระโปรงที่แหวกพากันจนไม่เหลือคราบความเป็นเด็กสาวใสๆอยู่แล้ว ซึ่งพอเธอแปลงเข้ามาสู่ด้านมืดนะครับความทรงจำอะไรของเธอเนี่ยก็จะหายไปหมดแต่ทว่าไอ้ความรักในตัวแฟนอุซางิในวงเล็บพ่อของเธอเนี่ยนะก็ยังแบบไม่เสื่อมคลายไงก็เลยได้ไปจัดการจูบปากพ่อของตัวเองเข้าครับแบบที่ว่านี่มันปมรักพ่ออิจฉาแม่ชัดๆเลย นอกจากนั้นนะครับก็ยังมีเรื่องความรักต้องห้ามอีกแบบหนึ่งครับก็คือความรักระหว่างอุซางิกับแฟนอุซางินี่เองคือถึงแม้ว่าทั้งสองคนนี้นะครับก็จะเป็นพระเอกนางเอกกันตามฉบับการ์ตูนอยู่แล้วนะแต่ถ้าว่าถ้าหากเราหันกลับไปดูอายุของอุซางิในตอนนั้นนะครับเธอก็จะมีอายุเพียงแค่สิบสี่ปีเท่านั้นเอง คือถ้าใครจะบอกว่าแหมอายุสิบสี่แล้วมีความรักไม่ได้หรือไงก็เป็นแบบ puppy love อะไรแบบเนี้ยมันก็ได้แต่ถ้าหากไปดูในหนังสือการ์ตูนแล้วก็มันจะมีฉากการกินตับโซเดมาคอมกันอยู่คือกินไปเรียบร้อยแล้วอะ ก็ไม่น่าแปลกใจเลยนะครับว่าทำไมจิบิอุสะลูกของเธอเนี่ยถึงได้แก่แดดกันขนาดนี้แต่จะบอกว่าแก่แดดก็ไม่ได้นะเพราะว่าเอาจริงๆตามฉบับการ์ตูนแล้วเนี่ยจิบิอุสะจริงๆแล้วเธอมีอายุป่าไปเก้าร้อยกว่าปีเลยนะครับ แต่เรื่องนี้เนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างซับซ้อนถ้าจะอธิบายเนี่ยมันยืดยาวเอาเป็นว่าถ้าใครเป็นแฟนๆพันธุ์แท้ของเซเลอร์มูนนะครับก็ให้ไปฟังในลิงก์ด้านล่างฮะก็เป็นช่องที่เขาเล่าเรื่องเรื่องนี้ไว้แบบละเอียดเหมือนกันส่วนช่องของเราเนี่ยก็กลับมาทำหน้าที่ dark dark กันต่อดีกว่า กับอันดับต่อมาครับหน้ากากทักซิโดเป็นพระเอกที่ห่วยแตกที่สุดในสามโลกถ้าใครดูอนิเมะเกือบทุกตอนนะครับก็จะเห็นได้ว่าเจ้าหน้ากากทักซิโดเนี่ยมันจะมีอยู่สองหน้าที่ฮะก็คือมาโยนกุหลาบเท่ๆหลังจากนั้นก็พูดประโยคสองสามคำแล้วก็กระโดดไป กับอย่างที่สองก็คือมันต้องมาทำให้นางเอกเนี่ยปวดหัวอยู่ตลอดเวลา กับการที่เฮียโดนลักพาตัวไปซีซั่นแล้วซีซั่นเล่านะครับ คือเวลาทำเท่อยากจะมาสู้กับศัตรูจริงๆนะครับ ก็ต้องโดนต่อยปากแตก แล้วก็ต้องจบลงด้วยการที่ให้นางเอกเนี่ยเข้ามาช่วยเหลือจนกระทั่งบางครั้งก็ทำให้เรารู้สึกว่าทำไมเขาไม่ทำให้ตัวการ์ตูนนี้มันตายตายไปซะเลยอยู่ไปก็ไปเป็นตัวถ่วง แต่เรื่องราวมันก็ยังไม่หมดแค่นี้ครับ คือมันก็จะมีเรื่องราวที่พวกฝรั่งเขาเอามาดราม่ากันด้วยนะ คือมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งครับที่พระเอกคนนี้เนี่ยเขาได้เปลี่ยน costume ไปแต่งตัวเป็นแบบเจ้าชายอาหรับอะไรแบบเนี้ย แล้วฝรั่งเนี่ยเขาก็บอกว่ามันเป็นการเหยียดสีผิวเหยียดเชื้อชาติกัน อันนี้แอดก็ไม่เข้าใจนะว่ามันเหยียดกันยังไง แค่แต่งเป็นคนอาหรับเนี่ยนะ แต่เอาเป็นว่ามันเป็นจุดหนึ่งครับที่ฝรั่งเนี่ยเขาชอบหยิบมาดราม่ากันเหลือเกิน คือใครแต่งชุดของเชื้อชาติอื่นก็จะหาว่าเขาดราม่าไม่เคารพกฎเกณฑ์ของชาติเขาอะไรอย่างงี้มั่ง ก็เอาเป็นว่านั่นเป็นหนึ่งใน topic ในการเซ็นเซอร์แบบไร้เหตุผลของ American Only นะครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่าทางกองเซ็นเซอร์ของชาตินี้เนี่ยเขาก็ทำอะไรที่แบบอีหยังว่าไว้เยอะเหมือนกัน อย่างเช่นมันจะมีฉากหนึ่งครับที่เซเลอร์มูนเนี่ยแกดื่มเหล้าซะจนเมาแอซึ่งถ้าเป็นบ้านเราเนี่ยก็จะหาอะไรเบลอๆมาแปะใช่ไหม แต่พี่กันของเรานะครับเขาทำการแถฮะ โดยใช้เป็นการพากย์เสียงทับแทนนะครับ ประมาณว่าเซเลอร์มูนเนี่ยเป็นโรคแพ้น้ำผลไม้ก็เลยแบบดื่มน้ำผลไม้เยอะไปจนกระทั่งเมาแอนั่นเอง เพิ่งรู้นะเนี่ยว่าบนโลกนี้มันมีอาการอะไรแบบนี้ด้วย แต่นั่นก็ยังไม่พอนะครับเขาก็ยังได้แบนทุกอย่างที่มันเป็นวัฒนธรรมญี่ปุ่นด้วยคือปรับให้มันเป็นอเมริกันซะเลย อย่างเช่นในฉากที่เขามีการขับรถกันนะครับ คือคนบ้านเรากับคนญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะขับฝั่งขวาใช่ไหมแต่อเมริกันเขาขับฝั่งซ้ายไงเขาก็เลยมีการเอาการ์ตูนนี้มาสลับฉากให้ตัวการ์ตูนไปขับแบบอเมริกัน นอกจากนั้นนะครับฉายาของนางเอกที่เราคุ้นคุ้นชื่อกันว่าหัวดังโงะหรือหัวซาลาเปาเนี่ยพอไปถึงบ้านเขานะครับก็เปลี่ยนเป็นหัวมีดบอลครับแต่ที่จะเป็นเรื่องดราม่าที่สุดนะครับก็คงจะเป็นเรื่องของรสนิยมทางเพศเนี่ยแหละ และแล้วเราก็กลับมาถึงเรื่องรักๆใคร่ๆกันต่อครับ คือนอกจากคู่วายที่หวานแหววอย่างคู่ยูเรนัสกับเนปจูนแล้วนะครับ ในเรื่องนี้เนี่ยเขาก็ยังได้ใส่ความวายๆเข้ามาอีกหลายคู่นะครับ ตั้งแต่ตัวร้ายในซีซั่นแรกครับที่มีชื่อว่าซอยไซกับกุนไซเนี่ยมันมันก็จะเป็นหนึ่งในสองพลทหารที่ได้รับใช้เจ้แม่แห่งความมืดครับ แต่ทว่าพลทหารสองคนนี้เนี่ยเขาคงอยู่ในดินแดนความมืดนานเกินไปหน่อยมั้งก็เลยหาหญิงสาวไม่ได้ครับสองพลนี้เนี่ยก็เลยมากินตับโซเดมาคอมกันเองเลย ซึ่งในเรื่องนะครับเราก็จะเห็นความสัมพันธ์ของทั้งคู่เนี่ยออกมาให้ผู้ชมเด็กๆงงว่ามันมันอีหยังอะไรสองคนนี้เนี่ยเหมือนกับยูเรนัสกับเนปจูนเลยครับ แต่พอไปถึงฝรั่งแลนด์นะครับเขาก็แบบรับไม่ได้ชายจะมารักชายอะไรแบบนี้ได้ยังไง ก็เลยปรับเปลี่ยนครับให้อีกตัวร้ายตัวหนึ่งเนี่ยมันเป็นผู้หญิงซะเลย โดยการใช้การพากย์เสียงทับเหมือนเดิมฮะแต่ก็คงเป็นผู้หญิงที่แบบอกไข่ดาวมากเลยนะอ๋อและเมื่อพูดถึงอกไข่ดาวนะครับมันก็จะมีตัวร้ายอีกเซตหนึ่งครับที่มันจะมาจากคณะละครสัตว์ ซึ่งเจ้าสามตัวร้ายนี้นะครับมันก็จะเป็นตัวแทนของความวายสามแบบครับก็คือแบบเคะแบบเมะแล้วก็แบบแต่งหญิงไปเลย และก็เช่นเคยครับไอตัวที่แต่งหญิงเนี่ยเนี่ยทางฉบับฝรั่งเขาก็ได้ปรับแปลงให้มันกลายเป็นผู้หญิงไปเลยนั่นแหละจะได้ไม่ต้องมาสับสนกับผู้ชมในวัยเด็กว่ามันเป็นเพศไหนกันแน่ แต่ถ้าว่ามันก็จะมีฉากหนึ่งเหมือนกันครับที่แม่นางคนนี้เนี่ยได้เปลื้องผ้าส่วนบนออก แล้วก็ทำให้เห็นว่านางเนี่ยไม่มีดอกบัวคู่ แล้วทีนี้ทำไงล่ะ ไม่มีดอกบัวคู่จะเป็นผู้หญิงได้ยังไง ทางเซเลอร์มูนฉบับฝรั่งนะครับเขาก็เลยทำการแบนตอนนี้ออกไปซะเลย อันนี้นี่ยังไม่ได้พูดถึงหลายๆ ลูกกระต๊อบที่เขาได้ออกแบบมาให้เป็นผู้ชายที่แต่งหญิงนะ ก็ไม่รู้ว่าฝรั่งเขาจะแถไปได้ถึงไหนนะครับ เพราะว่าในซีซั่นต่อมานะครับมันจะมีอัศวินเซเลอร์ที่ได้โผล่มาจากอีกกาแล็กซี่หนึ่งนะครับ ซึ่งนางๆเหล่านี้เนี่ยจะมีความสามารถในการแปลงร่าง แต่เป็นการแปลงเป็นผู้ชายฮะ คือตอนที่เธอเป็นคนธรรมดานะครับก็จะแบบหน้าอกแบนๆไม่ได้มีดอกบัวคู่อะไร แต่พอแปลงร่างเท่านั้นแหละครับหน้าอกก็จะตุ้มออกมา และที่สำคัญคือยังมีหนึ่งในนางนั้นนะครับมารักกับเซเลอร์มูนซึ่งเป็นนางเอกอีกซึ่งพอมาถึงตอนนี้พี่ฝรั่งก็เลยแบบโอ้แถไปไม่ไหวแล้ว ก็เลยจัดการแบนมันยกเซตทั้งซีซั่นไปเลยครับ นี่ยังไม่รวมถึงตอนสุดท้ายที่เขาแบบจะสู้กันให้ชนะทีไรนี่ต้องแบบเปลื้องผ้ากันทุกทีนะครับ ก็ไม่เข้าใจว่ามันเป็นเอกลักษณ์อะไรของการ์ตูนเรื่องนี้นะ fan service ว่างั้นเถอะ เอาจริงๆ ถึงแม้จะบอกว่าญี่ปุ่นนี้เนี่ยมันเป็นชาติที่มีความอนุรักษ์นิยมสูง แต่บางเรื่องบางทีเนี่ยพี่แกก็ล้ำฝรั่งไปอยู่เยอะเหมือนกันนะ โอเค งั้นมาแถมอีกสักเรื่องหนึ่งก็แล้วกัน คือนอกจากที่เซเลอร์มูนจะเป็นเจ้าหญิงแห่งจันทราแล้วนะครับ เธอก็เกือบจะได้ไปบรรจุเข้าอยู่ในกลุ่มเดียวกับหมู่เจ้าหญิงดิสนีย์แล้ว ถึงแม้ว่ามันจะดูเป็นเรื่องที่เหลือเชื่อนะครับ แต่ถ้าหากเราย้อนกลับไปในช่วงที่เซเลอร์มูนกำลังฮิตๆเนี่ยเนี่ย ทางดิสนีย์พ่อแห่งการ์ตูนเด็กทั้งปวงนะครับเขาก็ได้เห็นหนทางการทำกำไรกับการ์ตูนชนิดนี้แหละ ก็เลยได้ไปทาบทามกับอาเจ้คนเขียนนาโอโกะทาเคอุจิฮะ ก็บอกว่าอยากจะสนใจขายเซเลอร์มูนมาเป็นเจ้าหญิงดิสนีย์อะไรไหมการ์ตูนของเธอเนี่ยจะได้เป็นที่รู้จักกันทั่วโลกเลยนะ ซึ่งหลังจากที่อาเจ้แกได้ฟังนะครับแกก็ยิ้มรับแบบมีมารยาทแบบชาวญี่ปุ่นฮะ หลังจากนั้นก็ทำการเทดิสนีย์ทิ้งเลย ก็ต้องขอบคุณความชาตินิยมจ๋าของชาวญี่ปุ่นนะครับที่ทำให้เซเลอร์มูนในทุกวันนี้เนี่ยก็ยังเป็นการ์ตูนญี่ปุ่นแบบดั้งเดิมแท้ๆอยู่ ไม่งั้นแล้วก็จากเรื่องเซ็นเซอร์ที่เราได้ฟังมาทั้งหมดนะฮะก็ไม่รู้ว่าคนขาวนี่จะเอาเซเลอร์มูนไปปู้ยี่ปู้ยำยังไง แล้วจากที่ดิสนีย์นะครับก็เป็นสตูดิโอที่ขึ้นชื่อเรื่องการ Americanize หรือว่าการฉาบเคลือบทุกอย่างด้วยวัฒนธรรมอเมริกันแล้วนะครับ ก็ไม่น่าแปลกใจเลยว่าทำไมอาเจ้คนเขียนนี้เนี่ยถึงได้บอกปัดไปแบบไม่ต้องคิดหน้าคิดหลังกันเลย แต่ดิสนีย์นะครับก็ไม่ใช่หนึ่งในสตูดิโอที่เขาได้เห็นถึงความโด่งดังติดตลาดของเซเลอร์มูนนะมันก็จะมีพวกสตูดิโอเล็กๆ น้อยๆของฝรั่งเนี่ยครับที่อยากได้เซเลอร์มูนไปอยู่ในสังกัดของเขาเองเหมือนกัน แต่แต่ว่าทำไงได้ละสายป่านเขาไม่ยาวกระเป๋าไม่หนักพอเหมือนดิสนีย์นี่นะ ดังนั้นอย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยครับ ก็มาทำเซเลอร์มูนฉบับโคลนนิ่งขึ้นมาเลยดีกว่า มันก็จะมีอยู่บริษัทหนึ่งครับที่เขาต้องการทำเซเลอร์มูนฉบับโคลนนิ่งขึ้นมาเนี่ยแต่ก็จะไม่ใช่เซเลอร์มูนแบบการ์ตูนจ๋าร้อยเปอร์เซ็นต์นะเขาจะทำให้มันเป็นการ์ตูนที่แบบผสมระหว่างการแสดงคนจริงกับภาพยนตร์การ์ตูนนะฮะ คอนเซปต์ของเรื่องนี้นะครับมันก็จะประมาณว่ามีเด็กสาวมัธยม ห้า คนได้แปลงร่างออกไปสู้กับวายร้ายนอกอวกาศ ซึ่งช่วงที่ไปอวกาศนะครับเขาก็จะใช้มันเป็นภาพการ์ตูนแบบเซเลอร์มูนเลย แต่ถ้าว่าช่วงเวลาที่เนื้อเรื่องจะดำเนินอยู่บนโลกนะครับเขาก็จะใช้คนจริงแสดง ซึ่งมันก็เป็นคอนเซปต์ที่เขาได้ไปก๊อปเอามาจากซีรีส์ขบวนการ ห้า สีของญี่ปุ่นที่ช่วงนั้นก็ได้ไปฮิตอยู่ที่ฝรั่งอีกเช่นกันนั่นแหละฮะ นั่นแหละครับก็ถ้าใครมีทฤษฎีอะไร dark dark เกี่ยวกับการ์ตูนเรื่องไหนอยากจะให้แอดเล่าอีกแล้วก็สามารถคอมเมนต์บอกได้ที่ด้านล่างนี้เลยนะครับผมหรือว่าจะไปคอมเมนต์แปะใน ไอ จี หรือ Twitter แอดก็ได้นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับแอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย